หก,กแสนหกแสนหกแสนห<ล>กแสนอยู่คนเดียวกับว่าวเมื่อเร็องเพล่งจะบอกสบายดีเดอ้อพี่น,อน้นองเบิดสุขสุขคนพี่น้นองนอนเลยมาสถานที่ป่าลงพลงไพกัว่าได้เนาะ พอดีทางนุ่งเพิ่มมันมีภารกิจตามหาพ่อน้องพาพี่น้องเลยยางมาเหือดไหลไข่ย่อยมาหอดเพราะว่ายางกับป่าเนี่ยเป็นได้ไรพี่น้องเพิ่นมีเรื่องเล่าอย่างเดียวเป่นได้ข่อยป่าเนี่ยเฮ้ยนังเมากรุงกวน่ะไม่จ้าพาข่อยมาอย่างฮึสิพามาน้องพาแล้วมาเกี่ยวข่อยเกี่ยวน้าอย่างมาเกี่ยวข่อยเกี่ยวน้าเหมือนกันแล้วข่อยกับมันไปมันไปชิบไมาซ่อมก่อนว่ะนะไปชิมาซ่อมเกี่ยวข่อยเกี่ยวน้ามันพ่อน้องพาลงลงทำไมอย่าลงทำไมนี่ โอ้ยบัพ่อหอยกับบัวก้าแล้วจากนาไผ่เนาะไปนาไผ่กันนำมาแล้วไม่ชอบมีได้เกี่ยวเสาเกี่ยวน้ามีแล้วมืออืนมาจุดอะไปเกี่ยวเสาเกี่ยวน้าเอื้อยมืออื่นมืออื่นหอยมันจ้ออกได้มืออื่นนี่หอยขึ้นกันหอยคือนกันหอยก็จะไปเมื่อนี่กับกับเมื่อนี่จะไปหาซื้อหมูซื้อสิ้นหมูชื่ออยังก็ไปฝากเอื้อยก่อนพี่น้องเลยนี่หอยกันจะไปหาซื้อหมูไว้ไปกินมืออื่นพี่น้องเลยเพราะว่ามืออื่นนี่ชีพอะไรออกเฮ็ดเพี้ยไปเต็มมือนะตั้งแต่นั่นมันได้เคยไปเต็มือ เมื่อวานนี่ก็ไปอันอ่าบ่ฮอดสมุงพี่น้องเนาะพาอ่าลูกชาไปหาแม่ตู้เื้อเมื่อวานนี่แต่วันอื่นนี่สิไปไักเต็มบ่เต็มได้สิไปตัดเข้าให้มันเป็นนั่นนะตัดบ่ชฮะตัดบ่แเาเพิ่นตัดเอาบ่ตัดเอาได้บ่เกี่ยวไดตัดตัดเอาบ่แม่นโอ้บ่ได้เกี่ยวเพราะว่าน้องชายเพิ่นตัดเอาเนาะอ้าวตู้า้ เลยมาเลยด้บทไปบพ่อพ่อ้ังผ้าเลยมันยังได้อยู่ได้หว่าตามหาเพื่อนมาช่วยเพื่อนพัดเกี่ยวเข่าเกี่ยวหน้ามันแนมันคล่องมันยังมากระดึกเก้อกระดิกไก่ใช่ไหมหันยีหลานหน่อยอันพามาแล้วจนย่างกับแบบพายจนล้าหว่นั่งแล้วนั่งอีกเราก็ได้ย่างย่างอันว่านุ่มกับขนมบเบลน้องผมอย่างพามาหว่ยขนมแพกหนึ่งขนมแพกหนึ่งท่านแล้วผมพามาแล้ไก่ปนี่ที่น้องเพื่อน

มันเบิดแล้วบอกมุดเลยเนี่ยมัน้ำใสเลยดูอ๋อคือเป็นนี่งเนาะมีป่ะมีปูเอองามปลาลงคือสิคักพี่น้องเลยมองนู้อุ้ยงูปลาออุ้ยงูมีงูป่ะมีน่ะสองตัวคอันนี้โอ้หโอ้โหอ้โหงูพี่น้องเลยงูเหาป่ะโมเมนนี่ งูดังเฮงูดังงูดั <yeah. S 1> งเฮพี่น้องไอ้นาะนะจับด้ยลุงโอ้ยบ่บ่จะไปเฮ็ดไปับไปเอ้เฮ้นเฮมัเบ้กเั้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเง้อเท้ยเฮ้ลเฮ้ยเฮ้ยเฮเฮ้เฮ้ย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 เฮ้เฮ้เ้ยเจ้ปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเ้เฮเฮีย้ยเฮ้ยเอ้ยเฮ้ยเ้ย้เ้เเ้น้้้เเอ้ยเ้ห้วย้งนี้ยังุ้เ้ยดูการโคกการ ปลาอาหารกินธรรมชาติคุดกิโลกิโลเนี่ยเขาได้กินปลาอันนี้ปลาปลาธรรมชาติพ่อมาเนี่ยเห็นมั้ยนี่ควดกิโลควดกิโลค่ะควดชิปโอมพี่น้องไงเนาะนี่ลอยอ่าปีเกินคูดเมื่อน้ำทังเนี่ยกระซัมซีขวดนี่นี่ควดนี่คูดนี่นะเออยังอยู่เนาะเอ้ยบอกเลยมันแห้งเนี่ยนะนี่แห้่า่อ่าขี่เค็บลงแล้วทำมันฮะลายพ่อหนุกลายพ่ออย่าเป็นว่าลายเออเออออ ยเอาสิเดี๋ยวย่างเงื่อเรือทอดช้านพี่น้อนสิถามทั้งขอนทั้งไพยอีกรอบหนึ่งพี่น้องเห็นเนาะโดยโดยโดยไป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 ตุ๊พี่น้องเห็นมอดจุดนี้หัวหน่ำใสแบบว่าเย็นจ่อยจ้อยเนาะเพราะว่ายามหัวลมออกพี่น้องเลยหน่ำใสงามสว่างพักเมื่อยก่อนพี่น้องเลยให้ลุงเป็นยางก่อนมาไวยางมั่ไกลหนึ่งพี่น้องเห็นเนาะพอดีทางลุงเทอมเป็นว่ามีเรื่องด่วนยังคุยกัน ตัางมาบนกับโมโหหรอกพี่น้องเลยพอมาพี่แัดเรากับพี่น้องเนาะพอดีอันาเรามาเกี่ยวเข่าเกี่ยวเข่าหลายมือเลยล่ะพี่น้องเลยอ่าเรามาเกี่ยวเข่าอันาเอ้าลุงเอิรนเอิรนอะไรพี่น้องเลยเอินซานที่ว่าเรามาอ่าพักมาเศร้าน่อพี่น้องเนาะแต่ว่าไก่เติบในนาพอดีนาโคพี่น้องเลยเข่าเรืองเต็มให้นะพี่น้อง มาออื่นมาบุญกระสีพาลูกสาวไปเตรียมมือ้อพี่น,อน้องเลยอ่าเป็ตู้ก้าวปลตู้นี่คึ้สซีบรัฐเห็ดยังล็อกพาลูกสาวไปนี่ยันยันเบ็ดมื้อยอะพี่น้องเลยอยู่กับหลานผมไปอยากเขเท็ศอ,อันใดเวีเ้ยบไปยักอ่ไปว่านี่ก็ไปท่านได้หาที่ทอดซ่ำพี่น้องเลยมันทำก่อนหลานวบบนอนซ่ำไปย้ำอะไก็ได้คือว่าเห็ดใส่เท่าไหมเห็ดใส่อันป็นตู้ก็เป็นตู้นี่ไปทอดย้ำอะไรเมืนนอนฮ่าโตแดดพี่น้องเลยไปพี่น้องเนาะ โอ้พี่น้องเลยตโตโศกพี่ว่ารถเพิ่นเที่ยวเนาะแต่ว่าเพิ่นท่านได้แปลงไปจักอันนี้น้องพี่น้องเพราะว่าน้ำเสาะน้ำไหลโอ้เจินผุพังมืดพี่น้องเลยเป็นอันนะห่วยอโตย่างไกลเติบพี่น้องเลยเอโตโอ้แต่ว่ามองนี่หน่อยมองเพิ่นอาบน้ำสาเบิงน,น,น้ำไหลตลอดจักเหมนเนาะน้ำไหลไฟสว่างเนาะ กีฬาลำเพลินเนาะเน้องเลยโอ้ทักอะไรผลลานหินเนองเลยมองอาบน้ำเนาะน้ำไหลจ่อจ่อนี่ลมน้องเนาะจุไฟตัวน้ำต่วมขึ้นมากับพิงไฟพี่น้องเนาะอ่ามันอากาศตอนอ่ะน้องเลยอ่าพากันอาบน้ำอาบน้ำแบบนี้พี่น้องเลยอาบน้ำอาบน้ำแล้วก็ขึ้นมาจี เตรียมเฟืองไว้พี่น้องเนาะเอ่อเฟืองดูแบบพังเนาะอ่าท้าชีตเตียมไว้ก่อนชิลงอาบหน่ำพี่น้องเลยไปชิโรอาบหน่ำเ้าเตรียมไว้แหละขึ้นมาเมื่อจุดปั๊บมันโดนน้องหน่ำพี่น้องเลยเพราะอากาศมันเย็นเลยมันหนาวพี่น้องเนาะอาบหน่ำนี้สมัยตะกี้นี่สบู่นี่บุเคยบุเคยใส้พี่น้องเลยโดดน้ำหขึ้นมาตอมตอมตอมล่างตัวเปนตัวนะมันมาผิงไฟต่อผิงไฟกัน อยู่คอนไฟกับพอแห้งหน่อยพี่น้องเนาะอ่าเพราะว่ามันคอนไฟคอนไฟคอนเฟืองน่อพี่น้องเลยแบัดนี้อ่าเห็ดไหยกระโตัวเขามีกินนั่นน่ะเนาะแต่ว่ามันหักนิดหน้อยพี่น้องเนาะอ่ามิดอาบแบบนั้นพี่น้องเหนมันมันหนาวอ่าแชมพูแชูนี่บ่เคยเห็นดอกพี่น้องเลยเพราะมันหนาวนี่จุไฟพี่น้องมันลมมันนี่เย็นพี่น้องเนาะลมเย็นอากาศแบบธรรมชาติน่ะ เนี่ยพี่น้องเนาะฮ่าเต้ามืออื่นนี่ข้าลูกสาวไปหน้าเต็มมือก่อนพี่น้องเลยอ่าไปแบบไปเต็มวันวันพอไปไปรอบก่อนนี่ก็ไปแค่ตอนเศร้าเนาะแล้วก็กลับอ่าไปรอบเมื่อวานนี่ก็ไปประมาณช่วงนี้แหละพี่น้องเลยไปห่ออะไรกับคำนะอ๋อว่าตะเวนอ่าช่วงนี้นะช่วงหัวลมออกมันสิคำคำไว มืดไว้พี่น้องเห็นเนาะมันสิต่างกันครับอันาช่วงหนาฝนบ่เนาะหัวลมออกนี่มันสีขาไว้ช่วงเกี่ยวเข่าเมื่อนี้สิพาประจอยเป็นตะเกียวเข่าเนาะส่วนว่าบุญเองก็สิฟึดตัดเข่าให้เป็นร่องเบิงพี่น้องเห็นเนาะไม่ว่าสีสีได้หรือว่าตัดมื่อนั้นตัดบเป็นพี่น้องกับอันาใบมันบกเข่าเนาะเดี๋ยวเมื่อนีนกาบุญจะสิหาชื่อหมูชื่ออย่างวัยกรเมื่อวันนี้ ເຮົາໃຊ້ສາວໄປໜ້າເບິດມືພີ່ນ້ອງເນາະໃຫ້ປະຕູກັບແມ່ຕູ້ເພິ່ນໄດ້ຢູ່ເບິດມືเต็มມືແນນວ່າພິຄນນเต็มມືຈັກືອພນນາະມແຕາປຕກຕູພິມາມແຕອນເຊົ້າມາແຄມານເຄ່ງຊມງນກັປເ່ວເຂົານາວງທາວເຂົກປເ່ວຍປເວຍານ່ວຍຫ້ງົວ່ນ້າະຫຍ าบางบางมือกัเกี่ยวก้อนบางมือกัยังไม่ได้เกี่ยวในกากลับมาหาลานเหนี่ยงไยช่วงนี้บเกี่ยวเขาเหนี่ยงเนาะแต่ว่าเกี่ยวกับมันเกี่ยวพ่อป้านายเหนี่ยงนองนส่วนลายกัทตั้งอาบดจมเพิ่นจิตัดเอาตัดเอาแต่ว่ามันชีไว้กูเก,กี่ยวแต่ตอนเขากู้เนาะหรือว่าเขาอาลงไปมัดขนเหน้องเนาะว่ามันชีแตกต่างกันกับเขาเกี่ยวเพราะว่าเขาเขาตัดนี่มันชียาวเป็นเพียกเลยพี่น้องเนาะ มันทิยาดเป็นเพียกต่างกันหลายพี่น้องเนาะสิพาลูกสาวไปเต็มมือพี่น้องอื่นเนี่ยเมื่อนี้กับว่าสิพาไปอยู่แล้วเมืนอี้เห็นเพื่อนอาณอยากแอบเน่ยพี่น้องเนาะเพราะว่าสงสัยเพื่อนยังเจ็บขาเพื่อนเจ็บขาที่บาบุญพาอาปรีดวัคซีนนะพี่น้องเนาะเพราะว่าฉีดมามือเมื่อวานเอ้เมื่อก่อนพี่น้องเนาะเมื่อวานเอ้เมื่อก่อนนอกวันจันทร์วันจันทร์พี่น้องบาบุญพาไปฉีด แล้วเพิ 1941, ่นเจ็บขาเห็ดให้เพิ่อนมีไข่เนี่ยคืนก่อนเนาะแต่ว่าวานนี้บ่ได้บ่ได้มีไข่แล้วื้อนี้ไม่ได้มีไข่ดอกแต่ว่าเป็นออดเอ็นเอ็นนะพี่น้องเลยจะได้บริเวณาไปไว้มื้ออื่นพี่อนเราเนาะลานไปหาปอตู้เต็มมือบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเป็นจังได๋พี่น้องเลยสงสัยหยอกบนมือจึงๆึงจึงจึงเห็นอะไม่ตู้เนาะอืมม่ตู้น่ะจึงๆึงบนมือพี่น้องเลยแต่เพิ่นกินเหาะจีนเถิงพี่น้องเลย เดินโดนลานจะได้ไปอ่ามื่นาเนาะไปงายอะไรก็นี่แต่นอนพี่น้องในลานก็ได้ไปฮอดกันเป็นนอนเนาะเนาะเพื่อนอะจนกว่าอ่าหยอกไปหยอกมาหมดเลยเป็นตื่นนอนเลยเนอะหลานตักเมื่อยพี่น้องเลยทุ่งเพื่อเพื่อนอาจจะมีอ่าเรื่องคุยกับพอน้องพานี่อ่าอาจจะเป็นเรื่องอย่างสักอย่างนี่ยพี่น้องเนาะถึงตามไปหาฮอดนะเนาะมาบุญกับเู้นอนเพื่อนเนาะพี่น้องเลยวาม่านี่บ่พเพ พ่อทั้งน้องพาไอ้บพ่อทั้งพอน้องพาพ่อแต่น้องพากับแม่แล้วก็น้องเพิ่นเพิ่นไปเกี่ยวเขาพูดี่น้องไกลอันนี้บาหมือนกังย่างย้อนกลับมาเลยพี่น้องเลยเมื่อยคืออะไรข้าย่อยพี่น้องเนาะาเพระว่าเอาง่ายพี่น้องเลยทางกายเท่านี้บริยางโดนน้านเลยมันกลอะโรคอ้วนเนาะโรคอ้วนหรือว่าความเมื่อย มันก็สีมาไวพี่น้องเลยมันแตกต่ตางกับอตอนเขาเห็ดเวียกอยู่ฝั่งไทยนี่บาบุญเห็ดเวี้ยกทุ่นนี่บาบุญสิมักอันนี้พี่น้องเลยมักประเล่นตะก้อเนาะมักเตะตะก้อเนาะออกกําลังกายเตะตะก้อมักพี่น้องคลยมือคือประเล่นขมือตอนน่ะทางกายก็แน่นพี่น้องเลยแล้วก็บ,บ่ค่อยเมื่อยปันใดตอนน่ะเนาะเพราะว่าเขาได้กระโดดขึ้นเตะนะกระโตเาก็เบาพี่น้องเนาะขึ้นเตะแนะล้วมันนี่เขา แข่งขาเขายืดอ่ามันเต่งตึงน้องเลยนั่งพี่น้องเลยคักอันนี้ใส่อันนีพี่น,อน้องเนาะโอ้ยคักต์ขณะมีอันอันแนวย่างเนี่น้องพี่น้องเนาะย่างอ่าย่างปลาช่วงที่คักช์เนาะนั่นนก็ล่างอยู่นี่เลยเนาะ เด็ดกินตามมาของพุงชักเลยพี่น้องเลยเพราะว่าอากาศตอนเย็นๆพี่น้องเลยเนาะปะจับพี่น้องเลยเดินทางก่อนนุ่มเพิ่มพืชพอดนะปลาเนี่ยย่างไฟรังก่อนแขปลาเนี่ยพี่น้องเลยหูหนำใส่กินทอดัวปลาพี่น้องเลยเนาะชักกะลิอนันอน,นะนี้ลางคอพ,อ,าาพอ,อพี่น้องเลยลอยไปแล้วโอ้โหลายดีพี่น้องโอ้โตหนำใส ยามนี้น้ำใสนะพี่น้องเลยเนาะไปเชิวพี่น้องเลยไปมันคือมันแน่วแน่วโอ้มาเลยเนาะไปทางพุ่นมาทางนี้อันนี้คือโบคือโบคือโบชวนทางกันเกี่ยวเข่าคนไปเกี่ยวเข่าสบายดีเด้อสบายดีบายดีอีกสบายดีอีกรอบสบายดีเอ้เฮ้พุ่นสบายดีก่อน หันหน้ามาหันหน้ามาหันหน้ามาหันหน้าหันหน้ามาหันหน้ามาสบายดีดูทำไมสบายดีบอกดูไปเกี่ยวเข่าดิโดยไปเกี่ยวเข่าอ่เออเอามาทั้งนี้ใชมาทางพี่มาน้ำพนเบื่อโอ้เฮาย่างเลยพี่กับลุงเฮาฮ้เอ้าเขาลุกออกเปหาเจ้าด้วะเอ้าไปยิ่กว่าคือเห็นกันอ่ะย้อนย้อนย้อนมาคนละทาง

มันเป็นทางกนนะรถขี่ทางทางเนาะแต่อันทางไปนี่เป็นทางลาดบ่แม่เป็นทางลาดค่ะอือไปข้ามาทางพดโดยย่างไปบักไก่หนึงไปบักกีบ่ฮะใกล้บ่ใกล้บ่ฮะใกล้บ่อีหล่ะบ่ได้ใกล้ไรบักไก่หนึงเอออาบน้าบ่จะไปอาบน้าบ่ต้มน้ำพร้อนมมืออาบนะ น,น้นำเย็นอ่าน้ำเย็นบ่ได้น้ำหนาวเนาะมันยังเห็นเหตุการเขาได้นี่หนาวใช่ไหมอากาศเริ่มหนาวรู้สึกว่าจะเจ็บคอได้บัดน <c oughs> ี้อากาศเ <c oughs> ปลี่ยนเลยมันอยากเจ็บคอแล้วเนาะ,ะนับบุญลูกนับกันหนึ่งหอดสามสิบอ่านับได้หรือเปล่าหนึง่งหนึ่งนับบุญลูกหนึงน่งหนึ่งสองสาม si ha ho chết bẹt cao ship sip bẹt song sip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  si sip ha sip hook sip chết bẹt sao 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 sáu ba sáu si, sao si. là lát đây này sáu sáu ba sáu si sáu si nó mới nhắm mình sao, hạ. Sao, hạ, sao, xàm, sao, si. sao ha sao ha không cầu nó nhắm bằng câu Mềm. à phần như là à phần nhắm như vậy là bộ thân rồi đi thân nè

สามสองสามสองสามสิบส <36, S 1> องสามสิบห้าสามสิบหกสามสิบเจ็ดสามสิบแปดสามสิบเก้าหน่ยยังสี่สิบเออไปเองได้วันนี้สี่สิบเอ็ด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 เฮ้ยะสี่สิบเอ็ดดิไปต่อสี่สิบเอ็ดไปยืนไหนยดิ สิบเสบสิบเมตรสิบสิเเเเบเนน <c oughs> ม็รสิบสนะิเมรสิบสนะิบสิบสิบ่นงสิบ,ปปบ่องส<ม>ิบ่อเออเนอเอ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 ยเออเอ่เออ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 เอเออเ่เออเออเออเอเออ่ออเอเออเออเอเอเอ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 เอเอเอ่อ กว้างเติมทำนี่แหละแต่นี่หอดหวยนี่แหละถ้าใครเหงิก็ได้โยวันหาคู่รักนั่นแหละทำมาต่างเข่งนะโดยจังนั่นแหละบัดฝัดใครเหงิก็ไรลดกันใครเหงิก็ทำอะไรลดกันใครขาวมันข้าชวนนั่นแหละกดกระติดข้านั้นแหละไในโมบายเลยเอามี รูเคอร์มไปตามหารถฮอตหน้านี่เพิ่นมีธุรกิจยังแก่เพื่น <c oughs> คุยนี่เ <c oughs> พิ่นวัยยังไงคอยเพิ่นจะลุงลุงเพิ่นอนซื้อหมูพันธุม์มาให้เลี้ยงอ๋อเขาบอกว่าตอนนี้เขาเพท่นนพอนได้พอมาได้ราะว่า <c oughs> ยังมันเพท่อน,นมีได้ในเรือนแะ <c oughs> ม่นแบบพื้นไผ่หนามไนกับบุ้มีเขาเลี้ยงหมูพันธุ์เขาตัวไผ่หนามได้แม่นต้องใช้ลายอย่างเนะงา,ยยาเนะไ,ไฟห <ไง S 1> นามเนาะแต่ว่าเา คือว่าไรบ้านเ้ามันมีปกนะอยากจะงู่เอยากจะบ่มากัดมาตอดหน้ากันจะได้ไฟหรือว่าต่อไฟใส่นะเาออเก็ดรลังคาแบบอันนี้แบบนั้นเลยเลยไรยางเลยเลยเลยคือยังยังยังบ่พร้อมเนาะเรายังบ่พร้อมมันได้เพราะว่า เพราะว่าไฟก็ยังมีมน้ำกยังมีมน้ำนะทางได้อยู่ทางนี้เนาะเพราะว่าอันทาเมืองจำพรนี่ทางไม่ได้นีพี่ทางได้เนะานออะได้อยู่เมืองจำพรมันเป็นดินอา่าดินชายเนาะโดนทางมันเจริ่งเป็นวางแผน,น,นียงชายอันเจ้านี่เลี้ยงหมูพันโดยเมื่อก่อนเคยเลี้ยงอยู่คู่นึงเคยเลี้ยงว่เป็นใ,ในนายผลผล,ผลตอบแทน มันแบบแบบถากมันมานะออ๋แบบมันยันตัวเดียวได้เขาแบบแมนแมนแมนยันยันเขาลงทุนไปลงทุนไปแล้วย่านฉุดเปล่าเนาะแมนแบบมันนานะเพราะว่าตัวละพันเพราะว่าการเลี้ยงหมูนี่เขาต้องอนณาหักษาความสะอาดพร้อมมแาะการต้องมียาอาชีพให้มันพร้อมเนาะแม่เขาต้องคาคาเชื่อาเชือมันนานาหลายอย่างนะเขาเห็ดกับไอ้แมนแมนมันต้องถึงเนาะเงินต้องถึงโดยแมนแหละถ้าเงินเทาบ่ถึงอีกเค็ดพอดีอันนั้นนี่พอดีอย่างครูหนึ่งก็ ว่านกะชื่อตลอดได้ว่านห่ำในบริคอยก็ได้นะถ้าห้ำนี่บ่วยวันนั้นน้องแพงนี่ห่ำนี่ก็ถ้าห้ำนี่ต้องต้มใส่อันกับพวกต้นกลงต้นกล้วยเนาะแมนต้นกล้วยหรือบอนดื้อยังกระไรเส้นเราเขานในเฮื่อนนี่น้องน้องเขาไม่เผานี่ก็เรียงมุกขั้นนี่นั่นแด้ะคอยทำออกไปได้เจ้าเรียงได้จ้างได้ลองเบิ่งแหลักก็ว่าแต่ว่ามันต้องเอาใจใส่ดีเนาะมันต้องเอาใจใส่แบบอยู่กับมันดีนะ เราเลี้ยงอยู่มันอยู่รอไหนต่อมาอยู่กับมันอีกว่าอย่างยากอยู่นะโดยโดยต้องเอาใจใส่ดูแลมันก็แค่เอาเลี้ยงมูธรรมดาเนี่ยมูมูดำธรรมดาเอามูดำธรรมดาดีกว่าปะโดยอ๋อหนึ่งมั่ก็เป็นราคากว่าเนี่ยมูดำเนาะแมนเป็นราคากว่าอ๋อตัวน้อยๆนี่ก็โอ้แพงนะคือเห็นเพผนขายอันตามอยู่ตลาดเชีโบนะอ่าตัวน้อยๆนี่ก็หาของเสนแมนอ๋อตัวน้อยๆทำทำงานชำแข้งเนาะโดยชำแข้งนี่กะ ห้าเซนยี่เซนขายเทงอยู่มู่นฮะเซนหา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 เซนหกเซนหกเซนหกเซนเปลี่ยนนี่เอลูเปลี่ยนหกเซนนี่หันหันหลินน้าบ่อหันเนาะหกเซนหกเซน กเ็ดอยู่คนเดียวกับเบ้ามึงจะมือึงจะลองเพลงจะ้องเพลงทึงคนเคยร้องเปเจอคนก็ร้องเพลงลองคนเดียวเท่้นแต่ว่ามักกัดเนาะขางเนาะขัานเขียวบ่ชงใช้หายก็เรน่อยๆก็ลังนะกัดทีไรมักกัดแต่ว่ากัดกัดอีกกัดขางเดียวเนาะโดยทางอื่นมันไม่กัดมักกัดขางเดียว กินเขาเองก็ได้แล้วมอญได้เนาะจับเองสซ่เองแกงน้ำได้ว่าแต่เขาจับไปกิน่อญบ่อยนะเล้วปวดต่างนานทานอยู่นี่ทานอยู่นี่หยังเองได้บ่ยังเองได้บ่โอ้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 ยังเองด้วยป่านกินน้ำเนยกินน้ำกินน้ำบ่นปากเออบ่นปากได้ป่านนี้ ใคเอาเร้าหนามาใคเอาเนี่ผู้ทิพยผู้ทิพย์นดอกเร็ววนดอกหนามยผู้ทิพย์ในต่างเลยวนดอกวนดอกผู้ทิพย์กอนผู้ทิพยอู้ทิพย์นึวนดอกหนามเลยเป็น่งฉมนี่อ๋ะเป๋าหรือ่แน่นมาเลยเป่าเปนหน้าออกช้าเลยคนยยาิเด

คนก็มาเป่าพี่น้องเนาะไปพี่น้องเลยจังไงก็เดินทางก่อนบัดนี้ค่ทำไหมนะพี่น้องเนาะตะเวนตกดินไว้ก็อย่างพี่น้องยามนีู่เนาะอ่าตัวพี่น้องเลยลุงเพิ่มเพิ่นอาวางแผนอ่าอยากลงทุนให้ทั้งพอน้องพาเลี้ยงหมูแต่ว่าเรายังบุ่งพ่อพี่น้องเลยอ่าลุงเพิ่มเพิ่นก็อ่าอยากคิดมีเป็นธุรกิจนะพี่น้องให้ทั้งพอน <S <S ้องพาเพิ่นมีรายได้ เนาะแต่กะลุงเฮาเพิ่นกะบ่มีเงินอ่ามากมายปนานนั้นดอกแต่ว่าคบคิดพี่นไหมคบคิดกักให้เลี้ยงเนาะตามที่ว่าบุญคิดไว้เนาะอ่ะจังได๋สําหรับคลิปนี้ก็เดินทางก่อนพี่น้องอขอบุญขอบคุณงทังไปพี่น้องอหรือว่า FC ตามนะครับชมพี่น้องสําหรับมื้อนี้ไปก่อนพี่น้องอสบายดีพี่น้องสมบัตสืบสู่ทุกคนไปนะบ๊ายบาย